มันโลนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันโลนเห็นไหม อากาศสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อเมื่อนี้สิมาแนะนำต้นแก้วขมิ้นเนาะค่ะเนาะมะม่วงแก้วขมิ้น มะม่วงแก้วขมิ้นเป็นมะม่วงที่มีผิวสวย เนื้อก็เหลืองน่ารับประทานน่ากินมากเลยเด้อค่ะ เพราะว่าเวลาคุณยายไปปั๊มน้ำมันนี่สิเห็นเขาขายอยู่ในในตู้แช่ผลไม้นะคะคุณยายสิซื้อประจำ มันแซ่บมันกรอบแซ่บอร่อยกินกับน้ำพริกกะปิ แก้วกะปิเนาะเพิ่นเฮ็ด อ่าต่อไปต้นนี้ก็เป็น คือกันเด้อค่ะเด้อซื้อคือกันเลย ช่วงนี้แก้วขมิ้นกำลังสิออก คุณยายปลูกไว้หลายต้นเด้อค่ะเด้อต้นนี้กับต้นนี้มันออกแล้ว เอา เอาเบิ้งใกล้ๆเบิ้ง อืมเบิ้งใกล้ๆว่ามันจับดีบ่ ซุ่มซุ่มเกิดก่อนมันก็จับเป็นหน่วยใหญ่แล้วเด้อค่ะเด้ออ่าซุ่มเกิดใหม่มีหลายซุ่ม <laughs> มีหลายซุ่มทั้งหน่อยทั้งใหญ่อ่าอันนี้ก็ ใส่หน่วยใหญ่ๆอยู่นี่เกิดก้อนหมูนั่นวีลูกใหญ่จริงๆอ่ะเห็นไหม ลูกใหญ่จริงๆเลยไหนดูสินี่ นี่เกิดก้อนหมูเลยเป็นอ้ายนี่ เกิดก้อนหมูเป็นอ้าย โอ้บุญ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 โอ้หลาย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 โอ้เขาทาเลยปีนี้หลายสุอยางสุแนวเลย เอา อืม ข้างนี้มีบ่มาเบิ่งมันเป็นฟังข้างเดียว มาเบิ่งข้างนี้เบิ่ง นี่นี่มาเบิ่งข้างนี้โอ้ยปักหลายคือกันทางนี้มาเบิ่ง ป้าดีใจจังหอมอุ้ยดีใจมากเลย ดีใจมากเลยนี่ ดีใจมากเลย เออ ดีใจมากเลย คุณยายดีใจมากเลย ดีใจมากเลย สวย สวยสง่าเลยนู่นเห็นไหม อ่าปีนี้เป็นปีทองของคุณยายเลยเด้อค่ะเด้อปีทองคุณยายถาพาลุยสวนปลูกอะไรก็ดกก็ดำหมดเลย ปีปลูกอะไรก็ดกได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่ว่าแต่สีบัก ขามเทศบ่ว่าแต่สีบักม่วงบ่ว่าแต่สีบักฮุง คุณยายปลูกได้ผลหมดสุอยาง เอามือนี่ก็มืดเข้าแล้วผลอีตาเว้นสิตกดินคักแล้วสิมืดแล้ว คุณยายก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ เอาอันนี้อยากให้เบิ้งเนาะค่ะน่าเลย เลยมาทายให้เบิ้งไอ้อยู่แต่สวนบักขามเทศบ้านนี้มาเบิ้งบักม่วงมาเบิ้งกระทกลกมาเบิ้งบักฮุงอ่าคุณยายขอลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อค่ะสวัสดีค่ะ